ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ แม้ภายในใจจูเลียจะรู้ดีว่าตนเองเป็นฝ่ายผิด แต่เพื่อช่วยพ่อ เธอยังจำเป็นต้องแสร้งทำเป็นแข็งกร้าว พูดว่า แน่นอนว่าไม่มีอคติส่วนตัว ดี เย่เฉินพยักหน้าตอบรับด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยอย่างยิ่ง ทันใดนั้น ปากกระบอกปืนก็เฉียดผ่านหน้าอันโตนิโออีกครั้ง และเขาก็เหนี่ยวไกออกไปอีกครั้ง เสียงดังปังกระหึ่มขึ้นอีกครั้งอันโตนิโอรู้สึกเพียงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้เป็นเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำกับเมื่อครู่ เพียงเปลี่ยนเป็นใบหูข้างซ้ายของเขา เขาเอื้อมมือไปแตะมัน พบว่าบริเวณใบหูข้างซ้ายของเขาเต็มไปด้วยเลือด ร่างของเขาเหมือนพังทลายโดยสิ้นเชิง ทรุดตัวลงกองกับพื้น ร้องเสียงดังว่า หูของฉัน หูของฉันหายไปหมดแล้ว ไม่เหลืออีกแล้วเย่เฉินใช้สายตาเย็นเยียบจ้องมองเขา จากนั้นค่อยเลื่อนสายตามองไปยังจูเลียที่ตอนนี้มีสีหน้าหวาดกลัว เอ่ยปากพูดอย่างอ้อยอิง หากฉันได้ยินคำพูดออกจากปากของคุณอีกครั้ง มีแม้เพียงครึ่งประโยคที่ร้องขอความเมตตาแทนพ่อมาเฟียคนนี้ของคุณ ฉันจะหักแขนขาของเขา และถ้าคุณยังคงพูดปกป้องเขาอีกไม่รู้จักจบสิ้น ฉันจะสับเขาเป็นชิ้นๆ ป้อนให้สุนัขกินฉันจะให้คุณทางหนึ่งต้องมองดูสุนัขกินเนื้อหนังของเขา ในขณะที่อีกทางหนึ่งกล่าวหาว่าฉันเป็นพวกฟาสซิสต์ เมื่อได้ยินคำพูดนี้ อันโตนิโอตกใจจนแทบจะเป็นลม เขาร้องไห้พูดกับจูเลียว่า ลูกสาวคนดีของฉัน ที่รักของฉัน จากนี้ไปคุณอย่าได้พูดอะไรออกมาสักคำ จูเลียก็ตกใจมากเช่นกัน เมื่อได้ยินพ่อของเธอพูดเช่นนี้ จึงทำได้เพียงพยักหน้าเท่านั้นไม่กล้าที่จะพูดออกมาแม้แต่ครึ่งคำ เย่เฉินไม่แยแสเธออีกต่อไป หันไปถามอันโตนิโอว่า ตอนนี้คุณคิดจะบอกความจริงหรือจะโกหกต่อไป อันโตนิโอทั้งตกใจและหวาดกลัวมากในเวลานี้ เขาได้แต่ร่ำไห้ละล่ำละลักสารภาพความจริงออกมา ฉันบอกความจริง ฉันบอกความจริง สินทรัพย์รวมทั้งหมดของฉันมีมูลค่ามากกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หนึ่งในสี่เป็นอสังหาริมทรัพย์ หนึ่งในสี่เป็นสินทรัพย์อื่นๆ หนึ่งในสี่เป็นเงินสด เงินฝาก หุ้น และทรัสต์ในรูปแบบต่างๆ อีกหนึ่งในสี่ที่เหลือหมุนเวียนในกิจการค้ายาเสพติด ค้าของเถื่อน และอื่นๆ เย่เฉินพูดเย้ยหยันด้วยน้ำเสียงเย็นชา มีเงินแค่ สองพัน ล้าน ต้องมาทำเป็นลับๆล่อๆ ทำไม คุณกลัวฉันจะปล้นเงินคุณหรือ อันโตนิโอส่ายศีรษะโดยไม่รู้ตัว โพล่งออกมา ไม่ใช่ไม่ใช่ ฉันไม่ได้หมายความเช่นนั้น เย่เฉินดึงตัวเฉียงใจที่อยู่ด้านข้างออกมา มองที่อันโตนิโอพูดว่า ฉันจะแนะนำให้คุณรู้จัก นี่คือเฉียงใจ เขาเปิดร้านขายห่านย่างในไชน่าทาวน์มีแก๊งอันธพาลชื่อเบอร์นิ่งแองเจิลมาหาเขา บังคับเขาให้จ่ายเงิน สามพัน ดอลลาร์ต่อเดือนเป็นค่าธรรมเนียมคุ้มครอง เบอร์นิ่งแองเจิลนี้มีความเกี่ยวข้องใดกับคุณ พวกเขาไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน อันโตนิโอรีบพูดแก้ตัวโดยอัตโนมัติ แต่เมื่อคำพูดหลุดออกจากปาก เขาก็ตระหนักได้ว่านี่อาจเป็นสาเหตุที่เย่เฉินมาหาเขา หรือกล่าวอีกนัยหนึ่ง เย่เฉินสืบจนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเบอร์นิ่งแองเจิลมาเรียบร้อยแล้ว อามานราโมวิชที่ได้ยินคำพูดประโยคนี้ เขาอยากจะทิ้งร่างให้ทรุดลงไปกองอยู่กับพื้น เขาได้แต่ร่ำร้องอยู่ในใจ บัดซบ บิดาช่างโชคร้ายอะไรอย่างนี้ เย่เฉินแสดงออกอย่างชัดเจนว่า มาที่นี่เพื่อต้องการสร้างปัญหาให้กับอันโตนิโอ ฉันมาไม่ช้าไม่เร็ว นัดหมายมาบ้านของอันโตนิโอในเวลานี้ หากฉันมาสายสักครึ่งชั่วโมง อันโตนิโออาจจะตายไปแล้ว ฉันก็ไม่ต้องสร้างความขุ่นเคืองให้เย่เฉิน ไม่ต้องพูดถึงถูกยิงจนเป็นเช่นนี้ อันโตนิโอที่หวาดกลัวจนเหมือนกลายเป็นคนโง่เขลา กลับคิดไม่ถึงว่า วันนี้เย่เฉินจะจงใจมาทำการแสดงที่หน้าบ้านของตนเอง จุดประสงค์ที่แท้จริงคือ เพื่อคิดบัญชีกับตนเอง เมื่อคิดว่าตอนนี้เขาถูกเย่เฉินยิงไปสามนัด หากเขายังคงใช้คำพูดบอกปัดในเวลานี้อาจเป็นการยั่วยุเย่เฉิน เขาอาจถูกยิงอีกนัดก็เป็นได้ ดังนั้น เขาจึงได้แต่พูดตามความเป็นจริง คุณเย่ ฉันขอบอกความจริงกับคุณ เบอร์นิ่งแองเจิลนี้เป็นแก๊งเล็กๆที่อยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน แม้ว่าพวกเขาจะภักดีต่อฉัน แต่ฉันไม่รู้จริงๆว่าพวกเขาตาบอดจนกล้ารุกรานคุณ ฉันหวังว่าคุณจะให้โอกาสสักครั้ง ฉันจะเรียกหัวหน้าเบอร์นิ่งแองเจิลมาที่นี่ ให้คุณฆ่าเขาด้วยมือของคุณเอง ถือว่านี่เป็นการให้คำตอบแก่คุณ เย่เฉินหันไปมองจูเลียอีกครั้ง ถามเธอว่า คุณเห็นชัดเจนไหม ใครที่พร้อมจะฆ่าคนตลอดเวลาทำตัวเป็นฟาสซิสต์ พ่อของคุณเพื่อรักษาชีวิตของตัวเอง ยินดีที่จะฆ่าคนอื่น คุณลองถามใจตัวเอง ขยะบัดซบเช่นนี้ ยังมีความเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่ คนสารเลวพวกนี้แม่งยังเทียบกับสุนัขไม่ได้ สุนัขยังมีความซื่อสัตย์มากกว่าเขา จูเลียรู้สึกอดสูใจเกินกว่าจะเงยหน้าขึ้นมาได้ ในขณะเดียวกัน อันโตนิโอก็อธิบายอย่างรวดเร็ว คุณเย่ ฉัน ฉันแค่อยากจะระบายความโกรธแทนคุณกับคุณเฉียงใจผู้นี้ เย่เฉินยังคงเมินเฉยต่อเขา ถามเฉียงใจว่า เฉียงใจ ในแต่ละเดือน ร้านค้าของคุณทำเงินได้มากน้อยเท่าไหร่ เฉียงใจตอบว่า คุณเย่ ร้านค้าสามารถหาเงินได้เพียงเดือนละ สี่พัน ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น เนื่องเพราะต้องจ่ายค่าเช่า จ้างคนล้างจานและคนที่มาช่วยในระหว่างวัน ทางด้านแก๊งชาวจีนก็ต้องจ่ายค่าคุ้มครอง ดังนั้น สี่พัน ดอลลาร์นี้นับเป็นขีดสูงสุดแล้ว เย่เฉินพยักหน้ามองดูอันโตนิโอ ถามว่า พวกคุณมาเฟีย เรียกร้องค่าธรรมเนียมการคุ้มครอง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลกำไรผู้อื่นอย่างนั้นหรือ อันโตนิโอส่ายศีรษะซ้ำๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ต้องเกิดจากความเข้าใจผิด สิ่งนี้เป็นการตัดสินใจของ Burning Angel โดยไม่ได้รับอนุญาตจากฉัน เย่เฉินโบกมือตัดบทไม่อยากฟังเขาพูดต่อ ฉันขี้เกียจฟังเรื่องยิบย่อยของคุณ นับจากนี้ไป เฉียงใจจะอยู่ในฐานะหัวหน้าแก๊งจีน พวกคุณแก๊งท้องถิ่นจะต้องจ่ายเงินให้เขา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากกำไรของพวกคุณเป็นค่าธรรมเนียมการคุ้มครอง แม้แต่เหรียญเดียวก็ไม่อาจขาดได้ คุณได้ยินที่ฉันพูดชัดเจนไหม อันโตนิโอเบิกตากว้างจนแทบถลนออกมา แต่ก็ไม่กล้ากล่าวคำว่าไม่หลุดออกจากปาก ในเวลานี้ เขาแค่อยากจะผ่านความยากลำบากเฉพาะหน้าไปก่อน จึงได้แต่พยักหน้าพูดว่า ฉันเข้าใจชัดเจน คุณเย่โปรดวางใจ ฉันจะเป็นคนมอบค่าธรรมเนียมการคุ้มครองรายเดือนทุกเดือนให้กับพี่เฉียงกับมือด้วยตัวฉันเอง เย่เฉินโบกมือพูดว่า คุณไม่มีโอกาสทำหน้าที่นี้ หากคุณประพฤติตัวดี พรุ่งนี้แต่เช้าจะมีเรือมารับคุณและคุณราโมวิชออกจากนิวยอร์กทั้งยังมีชีวิตอยู่ ส่วนค่าธรรมเนียมการคุ้มครองไม่ต้องรบกวนคุณ ให้ลูกสาวคุณจ่ายตรงเวลาทุกเดือนก็ได้ แต่ถ้าวันนี้ทำผลงานได้ไม่ดี พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมีชีวิตรอด อันโตนิโอถามด้วยความหวาดกลัว คุณเย่ ขอถามหน่อยได้ไหม คุณ คุณคิดจะส่งฉันกับคุณราโมวิชไปไหนหรือ เย่เฉินตอบอย่างสบายๆ ไปซีเรีย เพื่อนของฉันคนหนึ่งได้จัดค่ายฤดูร้อนฝึกฝนประสบการณ์สงครามอยู่ที่นั่น คุณสองคนสามารถไปสัมผัสประสบการณ์ที่นั่นได้ ทั้งค่าเดินทาง ค่าอาหารรวมค่าที่พัก ยังมีโครงการส่งเสริมประสบการณ์สงครามให้พวกคุณเข้าร่วม ฟรีทุกอย่าง คุณสองคนไม่ต้องเสียเงินแม้แต่เหรียญเดียว คิดดูสิ ฉันปฏิบัติต่อพวกคุณดีแค่ไหน